ครับผมอานนท์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผมได้ไปแข่งงาน Overdrive Drum Fact ครั้งที่ สี่ นะครับ ตอนนี้มันก็ผ่านระยะเวลามาประมาณหลายเดือนมากแล้วนะครับ ตั้งแต่แข่งไปเมื่อต้นปีนะครับ อยู่บ้านแล้วก็ เฮ้ยนึกว่าเฮ้ยเราก็มีช่อง YouTube นี่หว่า ไม่ได้ลงมาตั้งนานก็ลองมาทำคลิปอะไรหน่อยดีกว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมได้ไปแข่งกลองนะครับ ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ทำยังไงถึงจะไปแข่งได้นะครับ ก็เริ่มต้นจากการที่ตั้งแต่ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ย ผมเคยได้ไปดูงานแข่ง Overdrive Drum Fact ครั้งที่หนึ่งนะครับที่สยามพารากอน ก็ตอนนั้นผมน่าจะประมาณปปห้าปหกอะครับ ตอนนั้นผมยังตีกลองแทบไม่เป็นเลยครับ ก็คือตีแบบงูปลาปลาจำจำความได้ว่าพอไปเห็นแล้วคนตีบนเวทีเนี่ยแต่ละคนนี่แบบ เก่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงฉันถึงจะต้องแบบไปเล่นตรงนั้นให้ได้บ้างทำยังไงถึงจะเก่งขนาดเขาได้บ้าง แล้วแล้วหลังจากนั้นผมก็เก็บความคิดพวกนี้ไว้ในหัวมาตลอดนะครับ จนงานครั้งที่สองครั้งที่สามผ่านไป ผมก็ยังไม่เคยส่งคลิปไปประกวดลงแข่งสักที จนพอมาถึงครั้งที่สี่เนี่ยครับผมก็ตัดสินใจกับตัวเองว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราลองส่งดูแล้วกันติดไม่ติดไม่เป็นไร ก็คือจริงๆตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะแบบเข้ารอบด้วยซ้ำนะครับ ก็คือผมแบบแค่ลองตั้งใจซ้อมให้มากที่สุดกับเพลงเพลงนี้ที่เราจะเอาไปแข่งแล้วก็ลองตีออกมาดู
I'm a Terminator.
ตอนแรกแทบไม่ได้คาดหวังว่าจะติดเลยนะครับ เพราะว่าแบบคือเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีหลายคนใช้แล้วพูดตรงๆว่าผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าแบบตัวเองจะไปสู้ใครเขาได้เลย แต่ว่าผมก็พยายามเอาความคิดพวกนั้นน่ะโยนออกไปแล้วก็เอาวะเราเราซ้อมให้มากที่สุดเราเราทำเต็มที่ให้มากสุดก็พอนะครับ บอกเลยว่าวันที่ประกาศผลเนี่ยลุ้นมากคือเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูเลย
สามสิบห้า ปีนะครับ จากกรุงเทพนี่แหละนะครับ
โอ้มือสั่น
ต่อไป นายอานนท์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สัตว์
เฮ้ย Let's go Let's go Let's go
ไอ้
Yeah
โหตอนนั้นแบบดีใจบอกไม่ถูกเลย แล้วก็แอบกังวลมีความกังวลตามมาด้วยที่ว่าถ้าเกิดว่าเราติดแล้วเราเล่นออกมาเราทำได้ไม่ดีเราแบบเราไปโชว์แล้วแบบขายหน้าเขาจะทำยังไงดีเนี่ย ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดกับตัวเองว่าจะทำโชว์ออกมายังไงให้สนุกมากที่สุดแล้วก็ออกมาดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมบอกเลยว่าพอเราต้องไปเรียนเนี่ยแล้วเราก็ต้องซ้อมด้วยมันต้องทำสองอย่างพร้อมกันทำให้แบบมันค่อนข้างยากที่จะหาเวลาในการซ้อมนะครับ ก็คือตอนนั้นผมก็ซ้อมวันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงตามห้องซ้อมมหาลัยอะไรเงี้ยครับจนถึงวันที่ไปแข่งก็คือวันที่ไปแข่งเนี่ยบรรยากาศงานเป็นบรรยากาศงานที่แบบสนุกมากๆนะครับก็คือแบบโหเข้าไปแล้วได้เจอแบบพี่น้องมือกลองประเทศไทยที่เก่งกันมากๆแบบเก่งกันทุกคนเลย กันทุกคนเลยผมแบบ ยังหวั่นๆอยู่เลยว่าจะไปสู้ใครเขาได้เนี่ย แต่ก็พยายามทำให้มันออกมาเต็มที่มากที่สุดนะครับ แล้วสุดท้ายผลก็ออกมาดีกว่าที่คาดไว้เยอะมากว่าแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเราเราตีออกไปได้ยังไง คือผมต้องบอกก่อนว่าเพลงที่ผมใช้เนี่ยเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Terminator นะครับ ซึ่งผมได้ตัดเพลงออกมาให้มันเหลือประมาณแบบสองนาที แล้วอีกสามนาทีเนี่ยผมใช้ไปกับการโซโล่หรือว่าการ Open Solo นะครับ ซึ่งในรายการแข่งเนี่ยเขาจะมีเวลาให้ผู้เข้าแข่งขันคนละประมาณห้านาทีครับในการที่คุณจะขึ้นไปทำอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตีเพลง Open Solo หรือว่าตีเพลงยาวทั้งห้านาทีเลยก็ได้ผมเลือกที่จะตีเพลงสองนาทีแล้วอีกสามนาทีเนี่ยผมจะทำการ Open Solo ซึ่งไอ้ตรง Open Solo เนี่ยเป็นจุดที่ผมกังวลมากที่สุดนะครับ เพราะผมไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย คือผมแค่คิดว่าผมจะตีอะไรบ้าง แล้วผมก็แบบ list list มา แต่ว่าไม่ได้ fix อะไรไว้เลย คือแบบกะไปสดตรงนั้นเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมซ้อมไปเนี่ยก็คือผมพยายามซ้อมลูกส่งต่างๆ ซ้อม rudiment ซ้อมอะไรต่างๆ เพื่อที่ว่าพอไปถึงจุดตรงนั้นแล้วเนี่ยมันจะตีออก แล้วก็คือผมก็พยายามแบบเชื่อมั่นในตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องทำได้ เราต้องทำได้ เราต้องทำได้ ก็มันก็ออกมาได้ดีกว่าที่ผมเตรียมมาเยอะมาก จนผมแบบดีใจมากกลับมาบ้านนี่แบบโหน้ำตาไหลโอ้โหฉันทำได้ ถึงผมจะไม่ได้เข้ารอบไม่ได้เข้ารอบชิง แต่ว่าคือผมว่าวันนั้นผมได้แบบทำตามเป้าหมายที่ผมตั้งไว้สำเร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ผมได้จากงาน Overdrive ครั้งนี้นะครับ ก็คือผมรู้สึกว่าผมได้ประสบการณ์ที่แบบมันล้ำค่ากับผมมากในการที่ผมได้เฮ้ยไปแข่งกลองไปซ้อม แล้วก็เตรียมโชว์ขึ้นมาเป็นแบบมือกลองขึ้นไปตีคนเดียว แล้วก็ประสบการณ์คือมันมันสนุกมาก คือเป็นความความทรงจำที่รู้สึกว่ามองย้อนไป แล้วก็เฮ้ยฉันได้ไปแข่งงานแข่งกลองระดับประเทศนะ ทั้งทั้งที่แบบไม่ค่อยมั่นใจตัวเองด้วยซ้ำตอนแรกว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่พอช่างมันเอาความไม่มั่นใจตรงนั้นออกไป แล้วก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วสุดท้ายผมก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้รับโอกาสนี้มานะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่แบบมีเพื่อนผมไปเชียร์หลายคนมากจากมหาลัยนะครับ แล้วก็จากที่อื่นด้วยก็ไปเชียร์กันก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ถึงตอนนี้มันจะผ่านมาหลายเดือนมากๆแล้วนะครับ กว่าผมจะออกมาทำคลิปนี้ แต่ว่าก็อยากพูดขอบคุณถึงทุกๆคนที่ไปเชียร์ผมในวันนั้นนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Meinl Shop Thailand นะครับ ที่ช่วยเป็นธุระให้ยืมฉาบในการไปแข่งนะครับ ก็คือฉาบทั้งหมดที่ผมนำไปแข่งเนี่ยเป็นฉาบของทาง Meinl Shop Thailand ทั้งหมดนะครับ ที่ช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้ยืมฉาบเพื่อไปแข่งรายการนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้มันจะเป็น part แรกของเอ่อคลิปเกี่ยวกับงาน Overdrive ครั้งนี้นะครับ ส่วน part ที่สองเนี่ย จะจะเป็น part ที่ผมไปสัมภาษณ์น้องปันกับไผ่นะครับ ซึ่งน้องปันเนี่ยกับไผ่เนี่ยน้องปันเป็นคนที่ได้ที่สองนะครับในงานรุ่น Open ส่วนไผ่นี่เพื่อนผมเองก็คือเป็นคนที่ติดเข้ารอบไปเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะลงมาอีกไม่กี่วันนี้แหละครับ ถ้าผมตัดเสร็จนะครับ ก็ฝากช่วยกันติดตามนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม